สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง TK Studio วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในประวัติศาสตร์การซ้อมรบของไทย นั่นก็คือ Thai Missile Storm หรือที่หลายคนเรียกกันว่าพายุขีปนาวุธแห่งสยามภาพการยิงจรวดและขีปนาวุธหลายลูกพร้อมกันในท้องฟ้า ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงพลังทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีความพร้อมรบและศักยภาพในการป้องกันประเทศของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการยิงขีปนาวุธพร้อมกันถึงถูกตั้งชื่อว่า Thai Missile Storm คำว่า Storm หรือพายุไม่ได้ถูกใช้เพียงเพื่อความดุดัน แต่ยังหมายถึงความหนาแน่นความรวดเร็วและความต่อเนื่องขององค์การโจมตีหรือการป้องกันที่สามารถสร้างความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างแท้จริง การซ้อมรบในครั้งนี้ทำให้เราเห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้หยุดอยู่กับที่แต่กำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่ที่เทคโนโลยีและการบูรณาการระบบอาวุธมีความสำคัญอย่างมหาศาล หากพูดถึงด้านสมรรถนะ Thai Missile Storm ไม่ใช่เพียงขีปนาวุธลูกเดียวแต่เป็นการผสมผสานของหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นจรวดพิสัยใกล้พิสัยกลางไปจนถึงขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร การยิงแบบพร้อมกันหรือ Simultaneous Launch ทำให้ศัตรูมีความยากลำบากในการตอบโต้เพราะระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสกัดได้ทันทุกทิศทาง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Thai Missile Storm ก็คือความแม่นยำเทคโนโลยีการนำวิถีที่ถูกพัฒนาใหม่ ทำให้จรวดสามารถปรับทิศทางได้แม้ในช่วงท้ายของการบิน ระบบนำวิถีที่ผสมผสาน จี พี เอส Inertial Navigation และ Radar Homing ทำให้ความคลาดเคลื่อนลดลงจนเหลือเพียงไม่กี่เมตร นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างฐานทัพสนามบินหรือเรือรบก็สามารถถูกโจมตีได้อย่างแม่นยำสูงสุด ในด้านความเร็ว Thai Missile Storm มีหลายรุ่นที่สามารถทำความเร็วเหนือเสียง บางรุ่นสามารถทะยานไปได้ที่ความเร็วแมคสามถึงแมคห้าการโจมตีด้วยความเร็วสูงขนาดนี้ทำให้โอกาสในการป้องกันหรือยิงสกัดแทบจะเป็นศูนย์ เมื่อรวมกับการยิงเป็นฝูงในเวลาเดียวกัน ผลลัพธ์ก็คือพายุขีปนาวุธที่แท้จริง ถ้าเรามองในแง่ยุทธศาสตร์การมีศักยภาพเช่นนี้ทำให้ไทยสามารถสร้างสมดุลทางทหารกับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมั่นคง ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทูตที่สำคัญอีกด้วย เพราะเมื่อมีระบบอาวุธที่ทรงพลัง ประเทศอื่นก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเผชิญหน้าหรือกดดันในเชิงความมั่นคง ในปี สองพันยี่สิบห้า การซ้อมรบ ThaiMissileStorm ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากฐานบนบกการยิงจากรถติดตั้งขีปนาวุธเคลื่อนที่ ไปจนถึงการยิงจากแพลตฟอร์มทางทะเล ซึ่งทำให้ศักยภาพของระบบนี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงบนแผ่นดิน แต่ยังสามารถใช้ป้องกันน่านน้ำและเส้นทางการค้าสำคัญในภูมิภาคได้อีกด้วย ด้านราคาของ ThaiMissileStorm ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ ปกติแล้วราคาของขีปนาวุธแต่ละลูกนั้นแตกต่างกันไปตามระยะทางและระบบนำวิถี ขีปนาวุธพิสัยใกล้อาจมีราคาตั้งแต่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ลูกขณะที่รุ่นพิสัยกลางและพิสัยไกล ราคาสามารถพุ่งไปถึง สามถึงห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลยหากคิดถึงการยิงพร้อมกันเป็นฝูงใหญ่ ต้นทุนต่อการซ้อมรบหนึ่งครั้งอาจสูงถึงหลายร้อยล้านบาท แต่ในมุมมองของกองทัพมันเป็นการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นใจในศักยภาพการป้องกันประเทศ ระบบปล่อยขีปนาวุธที่ใช้ใน ThaiMissileStorm ส่วนใหญ่เป็นแบบ mobile launcher ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว ยากต่อการตรวจจับจากดาวเทียมหรือการสอดแนมของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในสงครามสมัยใหม่ ไม่เพียงเท่านั้นการออกแบบตัวปล่อยยังคำนึงถึงการซ่อมบำรุงและความทนทานในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาที่ราบสูงหรือพื้นที่ชายฝั่ง ถ้าเรามองลึกไปในอนาคต ThaiMissileStorm อาจไม่ได้เป็นเพียงระบบการยิงแบบเดิมๆเท่านั้นแต่ยังอาจบูรณาการกับเทคโนโลยีใหม่ เช่นปัญญาประดิษฐ์เพื่อวิเคราะห์เส้นทางการโจมตีอัตโนมัติ หรือระบบเครือข่ายที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยยิงหอลายจุดได้แบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีเหล่านี้จะทำให้การโจมตีแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีมิติทางเศรษฐกิจเพราะเมื่อไทยมีขีดความสามารถในการพัฒนาและปรับแต่งขีปนาวุธเองบางส่วน ก็อาจเปิดโอกาสสู่การผลิตในประเทศ ลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ และยังสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกด้วย ภาพที่เราเห็นขีปนาวุธจำนวนมากพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกันนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างความตื่นตาให้กับผู้ชม แต่ยังเป็นข้อความที่ชัดเจนว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะป้องกันตนเองในทุกสถานการณ์ มันคือการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และยุทธศาสตร์ทางทหารที่ถูกออกแบบมาอย่างลงตัว เมื่อเราพูดถึงประสิทธิภาพต่อราคา หลายคนอาจมองว่าต้นทุนสูงแต่หากเปรียบเทียบกับการป้องกันประเทศและความมั่นคงที่ยั่งยืนแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะเพียงแค่การแสดงให้เห็นถึงศักยภาพเช่นนี้ ก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งได้ตั้งแต่แรก สุดท้าย ThaiMissileStorm ไม่ใช่เพียงระบบอาวุธแต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญขององค์การป้องกันประเทศและความก้าวหน้าที่เกิดจากความร่วมมือของวิศวกร นักวิทยาศาสตร์และทหารไทยที่ทุ่มเททำงานเพื่อความมั่นคงของชาติ และนี่ก็คือการรีวิว ThaiMissileStorm ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้นำมาฝากกันวันนี้หากเพื่อนๆชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง TK Studio ของเราไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหารและการป้องกันประเทศ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ